สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาวิธีการ แนะนำนะฮะวิธีการ แก้ไขหรือดูรหัส Wi-Fi เบื้องต้นนะครับ ว่าชื่อกับรหัส Wi-Fi ที่ช่างติดตั้งให้แล้วแล้วไม่พอใจนะครับ หรือว่า ช่างติดตั้งให้แล้วลืมรหัส Wi-Fi นะฮะเรามีวิธีการแก้ไข โดยการใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็ สายแลนหนึ่งเส้นนะครับ เพื่อเชื่อมต่อระหว่าง นะฮะนี่ หลังเราเตอร์นะฮะหลังเราเตอร์ที่ที่เป็น V V port สายแลนนะฮะ เสียบเข้าพอร์ตไหนก็ได้นี่ฮะเห็นไหม เสียบเข้าเลยแล้วก็เปิดเครื่อง ส่วนที่มีการติดตั้งอยู่แล้วเราก็เอาแค่สายแลนไปเสียบไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือเราเอาอีกสายแลนอีกฝั่งหนึ่งนะฮะมาเสียบใส่ตรงนี้ ใส่ในคอมเรา แล้วก็ เรา พอเสียบเสร็จนะครับ เราก็ไปที่โปรแกรมอ่าเนี่ย Google Chrome หรือโปรแกรมอื่นก็ได้ที่ ในคอมพิวเตอร์มีการติดตั้งไว้แล้วครับ อ่าส่วน ไอ พี ก็จะเข้าเข้าในไอ โมเด็มตัวนี้นะฮะเพื่อที่จะเข้าไป config มัน เพื่อที่เขาจะไป setup มันเนาะแล้วก็ขึ้นมา มันจะเป็นรหัสหนึ่งเก้าสอง จุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งนะฮะ แล้วก็เข้ามาเนี่ยฮะผมพิมพ์ลงมาแล้วผมพิมพ์พอกด enter ปั๊บ เห็นไหมก็ขึ้นมาเลยเป็นรุ่นของมันเลย รุ่นนี้เป็นรุ่น Skybird นะฮะ เป็นของ Skybird เนาะ ส่วน username นะฮะเราใส่เป็น admin admin นะครับ ส่วน password password เนาะนี่เห็นไหม password ใส่ตามตรงนี้ได้เลยเห็นไหมตรงนี้ password ผมจะใส่ไปเลยนะ หกห้าสามสาม ห้าเก้า เจ็ดสี่อ่า ก็ใส่กดปั๊บ เห็นไหมเข้ามาแล้วเรียบร้อย หลังจากที่เข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็ไปที่ตรงนี้เลยคำว่า แวน อ่า แวน เห็นไหมจะขึ้น สองจุดสี่ กับ ห้าจี เบื้องต้นเราไปดูแก้ไข สองจุดสี่ ก่อนดูใกล้ๆเนาะ พอแก้ไข สองจุดสี่ เห็นไหมตัวนี้คือเป็นชื่อรหัส เป็นรหัส Wi-Fi เห็นไหมเอ้ยเป็นเป็นชื่อ Wi-Fi ตัวนี้จะเป็นชื่อ Wi-Fi เนาะก็เราก็สามารถแก้ไขได้ สองจุดสี่ อ่ะ ทำไมเอาแค่นี้พอ dd underscore สองจุดสี่ จี เอช แซด เห็นไหมอ่า แล้วเราก็มาปรับตรงนี้แค่ตรงนี้นี่รหัส Wi-Fi จะอยู่ตรงนี้อ่า เบื้องต้นเป็น เอส เอส ไอ ดี คือชื่อเนาะ อ่า ตัวนี้ พี เอส เค ก็คือรหัสผ่าน เราก็ใส่ไปเลย กี่ตัวก็ได้ แล้วแต่เรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า แปดตัวง่ายสุด อ่า หลังจากแล้วเราก็ทำการ confirm ปุ๊บ ถ้าคนไหนลืมก็เราสามารถดูตัวนี้ได้นะ รหัส Wi-Fi เราอยู่ตัวนี้นะครับ หรือจะแก้ไขชื่ออะไรก็ได้ พอเสร็จแล้วก็กด confirm นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่ ห้าจี อ่า เราทำเหมือนกันเลย ทำกันเลย ปั๊บ อ่า เอา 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 มาแล้ว อันนี้ก็เป็น underscore ห้า G H Z นะ ส่วนรหัสผ่าน นี่ตรงนี้เป็น หนึ่งแปดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะฮะ อันนี้ผมจำง่ายสุดเนาะ หลังจากที่เสร็จแล้วเราก็ทำการ กด confirm รอมันพักหนึ่ง อ่า หลังจากนี้กระบวนการนี้ก็เสร็จเรียบร้อย อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ทำการทำการเช็ค Wi-Fi ได้ที่นี่ก็ได้ เปิดดูซิขึ้นไหม ขึ้นไหม อ่า มีการเปลี่ยนแปลงไหม น่าเห็นไหม มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว ขึ้นมาแล้ว เอส เอส ไอ ดี สองจุดสี่ อ่า รอ ห้าจี กำลังจะบูตขึ้น มาหรือยัง ห้าจี มาหรือยัง ห้าจี ดี ดี ห้าจี อ่า โอเค มีการเช็คแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเบื้องต้น เช็คง่ายๆนะครับ แก้ไขหน้างานเริ่มต้น ทุกคนน่าจะมีคอมอยู่ที่บ้าน หรือไม่ก็ใช้มือถือก็ได้ทำในลักษณะเดียวกันนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะครับ